สวัสดีมิตรรักแฟนหมัดแฟนมวยที่เคารพทุกท่านนะครับ อยู่กับผมอย่างเช่นเคยนะครับหมัดเด็ดมวยไทย by โอโคราชนะครับ วันนี้ครับวันเสาร์ที่ 26 เมษายนนะครับ มวย ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับ 3 ช่วงนะครับ เดิมทีจะ ช่วงแรกก็จะเป็นศึกจ้าวมวยไทย ช่วงที่ 2 ก็จะเป็นศึกเกียรติเพชร SKS หรือว่าเกียรติเพชรซุปเปอร์ไฟท์ นะครับ ช่วงที่ 3 ก็จะเป็น ศึกจิตเมืองนนท์ปิดท้ายนะครับ 3 รอบเวทีเดียวนะครับ แต่วันนี้พิเศษสุดๆนะครับศึกจ้าวมวยไทยบวกพลังใหม่ นะครับ โดยทีมงานพลังใหม่จะจัดศึกจ้าวมวยไทย 4 คู่ถ่ายทอดสด นะครับ แล้วก็อีก5 คู่สุดท้ายนะครับ จะถ่ายทอดสดทางเพจ Go Sport นะครับ ทางแอป Go Sport นะครับ ใครยังไม่มีแอป Go Sport นี่ โหลดไปได้เลย delay แค่ 2 วินาทีแค่นั้นเองนะครับ ใครยังไม่มีครับดูในแอปเหมือนดูข้างเวที delay แค่ไม่เกิน 2 วินาที แค่นั้นเองภาพคมชัดลึกอย่างแน่นอนนะครับ วันนี้ครับทีมงานพลังใหม่จัดไว้ 9 คู่รวดนะครับ ช่วงแรก 4 คู่ นะครับ ก็จะเป็นทางศึกจ้าวมวยไทยนะครับ ถ่ายทอดสดทางช่อง 3 HD นะครับ ช่วงที่ 2 ครับ ตั้งแต่คู่ที่ 5 ยันคู่ที่ 9 นะครับ จะถ่ายทอดสดทางเพจ ทางแอป Go Sport นะฮะอย่าลืมนะครับ ใครยังไม่มีแอปนี่รีบโหลดกันไปได้เลย วันนี้ผมจะมาให้ทัศนวิจารณ์นะครับ มวยรักมวยชอบศึกจ้าวมวยไทย บวกมวยไทยพลังใหม่นะครับ 9 คู่รวดเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ อยากมาเป็นครอบครัวเดียวกันข้อมูลชัดเจนอยู่ในกลุ่ม ข้อมูลอัปเดตที่สุดเลยนะครับ กดไปที่ @77sp นะครับ ทีมงานหมัดเด็ดมวยไทย มีข้อมูลมวยอยู่ในนั้นทั้งหมดนะครับ กิจกรรมหลากหลาย การทายผลมวยทุกวันนะครับ พิเศษสุดๆนะครับ เอาใจแฟนหมัดแฟนมวยเลยนะครับ ฟังรายเสียงฟรีกับจากทีมงานพี่ขอสุโขทัยครับ การันตีการพากย์มวยนะครับ อยู่ในวงการมวยมา 10 กว่าปีอยู่ในนั้นเลยนะครับ อย่าลืมนะครับมาเป็นครอบครัวเดียวกัน แอดไปที่ @77sp นะครับ บอกว่าโอโคราชแนะนำมาด้วยนะจ๊ะ ครบถ้วนกระบวนความนะครับ วันนี้ไปเร็วๆกันเลยนะครับ มวย 9 คู่จะมาพูดมากก็ไม่ได้นะครับ มวยรักมวยชอบศึกจ้าวมวยไทยนะครับ คู่ที่ 1 ครับ เหนือเพชรพุทธประชาชื่นเจอกระเดชยริศสอเดชดำรงนะครับเหนือเพชรพุทธประชาชื่น นะครับ ฝีมือสมอง IQ มวยดีนะครับ ทางมวยเนี่ยน่าจะไปก่อนครับ เดชยริศสอเดชดำรงนะครับ เข่าในเหนียวแน่นบูดุดันหัวจิตหัวใจดีนะครับ ผมชอบแรงปลายๆนะครับ คู่แรกเนี่ยผมชอบมวยเข่านะครับ เดชยริศสอเดชดำรงวันนี้ไม่หลงเหลี่ยมยังไงก็แบเบอร์นะครับ คู่ที่ 2 ครับ ตีเล็กมอเพื่อนร่วมใจครับ เจอกับนักสู้บ้านแลมบ้า ตีเล็กเนี่ยฝีมือสมอง IQ มวยดีนะครับ ต่อยระดับพันเอกพันโทมาแล้วนะครับ เจอกับนักสู้บ้านแลมบ้า นักสู้ก็เจอพันเอกพันโทมาแล้วครับ เกรดมวยเดียวกันวันนี้ น่าจะได้เสียครับ102 ปอนด์ครับนักสู้บ้านแลมบ้าเข่าในเหนียวแน่นบูดุดันมีหมัดสลับสับศอกด้วยนะครับวันนี้นะครับผมมองดูความบู๊ความบ้าของเจ้านักสู้บ้านแลมบ้าน่าจะเอาเจ้าตีเล็กอยู่นะครับผมชอบไปที่เจ้านักสู้นะครับ คู่เอกช่อง3นะครับช่วงแรกนะครับ ชิงแชมป์105 ปอนด์เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับลาวสตาร์เกียรติธงยศนี่เป็นแชมป์อยู่นะครับ โจโฉบูมเด็กเซียนนี่ โอ้โหโจโฉบูมเด็กเซียนหรือว่าโจโจ้ศิษย์อาจารย์ต่ายเข่าในเหนียวแน่นบูดุดันนะครับลาวสตาร์มีหมัดมีศอกบูดุดันอย่างเหมือนกันนะครับวันนี้กระดูกลาวสตาร์ดีกว่าโจโฉนี่กระดูกอ่อนกว่าแต่ว่าหนุ่มสด ต่อย105 ปอนด์วันนี้โจโฉไม่น่าจะกดดันอะไรมากนะครับ นะฮะได้โอกาสขึ้นมาชิงกับลาวสตาร์วันนี้ผมชอบความเก๋าของเจ้าลาวสตาร์เกียรติธงยศ นะครับน่าจะพลิกเกมชนะเจ้าโจโฉได้ นะครับคู่ที่4ครับศึกจ้าวมวยไทย เพชรธันวาอีเกิลมวยไทยเจอกับเจมส์ศักดิ์ทีเด็ด99เจมส์ศักดิ์เพชรสมนึก นะครับเพชรธันวาฝีมือสมอง IQ มวยดีเจมส์ศักดิ์ก็ฝีมือดีแต่ว่าเวลาโดนหนักๆก็ชอบยอมง่ายๆนะครับผมชอบไปที่เจ้า เพชรธันวาอีเกิลมวยไทยนะครับช่วงแรก4คู่มวยรักมวยชอบตามนี้ นะครับเดี๋ยวปิดท้ายเดี๋ยวผมจะมาทวนให้ใหม่นะฮะ คู่ที่5ครับช่วงที่2ถ่ายทอดสดทางแอปโกสปอร์ตอังกอร์ต่อแย้มสวนเจอกับซีเกมเพื่อนประตูผี FC นะครับซีเกมเข่าในบูดุดันนะครับอังกอร์ ก็เป็นมวยเข่าเหมือนกันแต่ว่าต้นๆมีฝีมือ หลักเหลี่ยมดีนะครับต่อแย้มสวนช่วงนี้สดเหมือนกันนะครับผมชอบความมาตรฐานของเจ้าอังกอร์ต่อแย้มสวนนะครับซีเกมเพิ่งเข้ามาชกกรุงเทพน่าจะเป็นไฟที่2แหละนะครับในการใส่ฟันยางชั่งน้ำหนักชก นะฮะคู่ที่6ครับสายน้ำสวนอาหารปีกไม้เจอกับพลอยเงินอาศึกมวยไทยสายน้ำฝีมือสมอง IQ มวยดีแต่ว่าน้ำอึดน้ำทนไม่ค่อยดีนะครับพลอยเงินนี่ ชกตลอดเคลื่อนไหวประจำนะครับชกกรุงเทพประจำนะครับฝีมือ IQ มวยนี่ดีกว่านะครับผมชอบไปที่เจ้าพลอยเงินอาจศึกมวยไทย นะฮะคู่ที่7เพชรชาคิดอินไฟสไตล์เจอกับธีรพลแดงเขาทรายนะครับธีรพลลูกบ้านใหม่ นะครับมวยแถวแถวโคราชบุรีรัมย์ติดกันนี่ครับเพชรชาคิดมวยหนองคายนะครับเพชรชาคิดเนี่ย เจ้าอะไรนะกอลุงธนเกียรติเดิมนะครับวันนี้ผมมองสดใสแบเบอร์เลยนะครับเจ้าธีรพลแดงเขาทรายเกรดมวยดีกว่าเยอะ นะครับคู่ที่8ครับคู่รองคู่เอกช่วงแอปโกสปอร์ตนะครับเจ้าอินซีเกียรติเจริญชัย121 ปอนด์กับซันเดย์นะครับ คุณพ่อลูกแฝดซันเดย์บูมเด็กเซียนนะครับต้นลุ้นนับลุ้นน็อกได้ครับความน้ำอึดน้ำทนนี่เจ้าอินซี จะดูดีกว่าครับน้ำเลี้ยงดีกว่าซ้อม PK เจ้าอินซีเกียรติเจริญชัยปิดท้าย คู่เอกนะครับ วันนี้วันที่ คู่เอกคู่ที่9ครับพลอยลุงเพชรเงาะบางกะปิกับเดชพิชัยนาวีอันดามัน111ปอนด์ นะครับต่อยกลางวันพลอยลุงเพชรได้เปรียบเวท นะครับเดชพิชัยฝีมือศอกคมอาวุธหนักแรงต่อยกลางวัน111ผมว่าเสียเปรียบเวทเดชพิชัยควรจะต่อย113 114นะครับแต่ว่าตัวเด็กเนี่ยซ้อมนานๆซ้อมหนักๆมาเนี่ย111เด็กก็บอกว่าชกได้110ก็ชกได้ นะครับแต่วันนี้ผมมองดูแล้วนะครับ หุ่นร่างกายฝีมือมวยนะครับอยู่ที่เดชพิชัย IQ สมองมวยนี่อยู่ที่พลอยลุ่งเพชร นะครับวันนี้น้ำหนัก สบายๆ นะครับคู่นี้เบียดเอียดอาร์ตนะครับผมชอบไปที่ กล้าแลกกล้าทำนะครับของเดชพิชัยนะครับอาวุธหนักแรงกว่านะครับ9คู่ครับครบถ้วนกระบวนความนะครับ4คู่แรกจะเป็นศึกจ้าวมวยไทยช่อง3 HD นะครับต่อกันด้วยทางแอปโกสปอร์ตนะครับ5คู่หลังนะครับมวยรักมวยชอบผมแจ้งไปแล้วนะครับจะมาไล่เรียงใหม่9คู่เลยนะครับใครอยากได้ข้อมูลเน้นๆนะครับเนื้อๆเลยอัปเดตตลอดนะครับกดไปที่ @77sp นะครับบอกว่าโอโคราชแนะนำมาฟังหูฟรีโดยทีมงานพี่ขอสุโขทัยทีมงานหมัดเด็ดมวยไทยหาข้อมูลมาให้แฟนคลับ FC ทุกท่าน ได้ ไม่เสียเปรียบใครอย่างแน่นอนนะครับคู่ที่1มวยรักมวยชอบครับศึกจ้าวมวยไทยนะฮะ เหนือเพชรพุทธประชาชื่นนะครับ ผมว่าปลายๆน่าจะหมดแรงนะครับผมชอบไปที่เดชฤทธิ์สอเดชดำรงนะครับคู่ที่2ตีเล็กมอเพื่อนร่วมใจเจอกับนักสู้บ้านแลมบ้า102ปอนด์นะครับผมชอบน้ำอึดน้ำทนของเจ้านักสู้ นะครับนักสู้บ้านแลมบ้านี่มีอาวุธออกต่อเนื่องอย่างตลอดนะครับเจ้าเด็กคนนี้นะเวลาตะโกนว่ามีอาชีพเท่านั้นเท่านี้มันสู้ชิบหายเลยนะนักสู้บ้านแลมบ้า คู่ที่3ชิงแชมป์105ปอนด์เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับลาวสตาร์แชมป์เก่านะครับเจอกับ ป้องกันแชมป์กับโจโฉบูมเด็กเซียนนะครับลาวสตาร์ฝีมือสมอง IQ ทางมวยไปก่อนอย่างแน่นอนนะครับผมชอบไปที่ลาวสตาร์เกียรติทรงยศ นะครับ คู่4ครับเพชรธันวาอีเกิลมวยไทยเจอกับเจมส์ศักดิ์ทีเด็ด99ผมชอบไปที่เจ้าเพชรธันวานะครับการยืนระยะมวยดีกว่า นะครับคู่ที่5ครับคู่สำรองถ่ายทอดสดนะครับ4คู่แรกท่าน็อกท่าอะไรจะเอาคู่ที่5ขึ้นไปถ่ายทอดสดนะครับ อังกอร์ต่อแย้มสวนซีเกมกับซีเกมเพื่อนประตูผี FC ซีเกมเป็นมวยโคราชนะครับอังกอร์ฝีมือการยืนระยะดีกว่าผมชอบไปที่เจ้า อังกอร์ต่อแย้มสวน นะครับคู่ที่6สายน้ำสวนอาหารปีกไม้พลอยเงินกับพลอยเงินอาศึกมวยไทย คู่นี้ผมชอบการยืนระยะของเจ้าพลอยเงินครับดูดีกว่าอย่างแน่นอน นะครับคู่ที่7ครับเพชรชาคิดอินไฟสไตล์นะครับเจอกับธีรพลแดงเขาทรายนะครับความเป็นมวยอาวุธหนักแรงธีรพลดีกว่า นะฮะ คู่ที่8ครับรองคู่เอกช่วงสุดท้ายครับเจ้าอินซีเกียรติเจริญชัยเจอกับซันเดย์บูมเด็กเซียนผมชอบไปที่เจ้าอินซีนะครับ การยืนระยะฟิตซ้อมน้ำเลี้ยงดีกว่าอย่างแน่นอน นะครับคู่เอกนะครับปิดท้ายท้ายสุดพลอยลุงเพชรเงาะบางกะปิกับเดชพิชัยนาวีอันดามัน ผมชอบไปที่เจ้าเดชพิชัยนะครับกล้าออกอาวุธกล้าแลกกล้าทำอาวุธหนักแรงครับ ศอกนี่คมมากๆเดชพิชัยช่วงสดๆนี่โอ้โหพลิก20 30 1ก็พลิกมาแล้วนะครับ ใครอยากรู้มวยชอบมวยเน้นนะครับมวยเดี่ยว ในรายการนะครับแอดไปที่ @77sp บอกว่าโอโคราชแนะนำมาข้อมูลมวยของผมอัปเดตตลอดอยู่ในนั้นไม่ว่าจะเปลี่ยนคู่ชก ถอนคู่ชกอะไรจะอัปเดตให้แฟนคลับ FC ตลอดเลยนะครับแล้วก็ฟังรายเสียงฟรีจากทีมงานพี่ขอสุโขทัย นะครับ การันตีการพากย์มวยอยู่ข้างเวทีนี่มา10 กว่าปีเลยไม่ต้องกลัวโดยทีมงานพี่ขอสุโขทัยนะครับครบถ้วนกระบวนความขอให้ ฝากติดตามด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจใน แอปแดงนะครับแอปแดงแล้วก็แอปฟ้านะครับโอ้โหพูดทันสมัยมากๆเลยทั้งแอปแดงทั้งแอปฟ้าครับฝากติดตามฝากกดเป็นกำลังใจให้ทีมงานหมัดเด็ดมวยไทยด้วยนะครับเฮงๆรวยๆทุกท่านสวัสดีครับ